บายดีพี่น้อง สบายดี วันนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดเวียกกับอ้ายน้าพี่น้องเอ้ย มาเฮือนก็ <laughs> ฮกๆ ก็สิมาอันหดผักก่อนพี่น้อง หดผักก็นึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกิน เฮ็ดกิน สิกินหยังมื้อนี้ก็ โอ้ บ่ได้หดผักพี่น้อง มาก็ค่ำแล้ว มีแต่สิหดผักก่อนพี่น้อง มันแห้งแฮง ผักเขาก็เริ่มแตกแล้ว งามขนาดพี่น้อง บัวพวกนั้นแห้ง มื้อนี้ก็จักสิเฮ็ดหยังกิน มื้อนี้ก็อยู่คนเดียวก็ง่ายๆ ดอกพี่น้อง มีหยังในตู้เย็นก็ออกมาเฮ็ดกิน มื้อนี้ก็สิหดผักก่อนพี่น้อง สำคัญพี่น้อง สิหดผักก่อน นี่ ผักเขาก็เริ่มงามเลย ข้างในพี่น้อง ข้าวนึ่งคราวเดียวก็สุกพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดกิน กำลังงามผักนะ ผักเล่นพี่น้อง สองกก สามกก เล่น ผักหอมป้อมอันนี้ก็ เอาแบบเลยง่ายเลย คันไปปลูกนอกก็เป็ดไก่แล้วก็แบ้งัวเขาพอมากินพี่น้อง บ่อยู่เฮือนก็จักมันเข้าแนวใด อัดเรียบร้อยนี่ก็อย่า ปลูกแบบนี้แหละ ก็พอได้แก้ดอก อันนี้มะเขือ เขือ หนานผักชีเฮาอันนี้ก็แบบนี้วะ เผ็ด บักเล่นนี่ก็บักเล่น กดแบบเลย มันเปียกมันเซาก็ปดตลอด ต่อพี่น้อง มาต่อบัดนี้ ปิ้งไก่พี่น้อง โอ้ บักใหญ่ บักใหญ่พี่น้อง หากก็บ่แม่นสิกินหมดดอกพี่น้อง สิปิ้งไว้มื้อเลยพี่น้อง บ่ว่าไปเฮ็ดเวียกแหน่ แล้วก็สิเอาเมียกินตอนเช้า ตอนเช้าสิกินกาแฟพี่น้อง ตอนเที่ยงพุ้นแหละ บ่ยากพี่น้อง กินไป สิกินจักขาหนึ่ง ปิ้งทาปลาแดกพี่น้อง หอยกะไปวัดกับหมู่ แล้วกะหมู่กะซื้อมานำ แล้วกะมาจ้ามกินหวาน พากันกินพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายคลิป มันก็เหลือพี่น้อง เสียดายมันสิถิ่ม กะต้มเรียบร้อย มันมีแต่เสียบปิ้งเลย เฮาก็เฮ็ดเมนูนี่แหละพี่น้อง ตำถั่ว ปิ้งไก่พี่น้อง แล้วก็โทรหาลูกหาเมียอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิตามเมือตำหลังวะ สิเมือหลิ้น <laughs> ฟังเบิ่งพี่น้อง ถ้าเวียกแล้วก็เมือพี่น้อง เวียกบ่แล้วก็จักสิว่าใดก็เฮ็ดต่อพี่น้อง ปิ้งแฮมๆ พี่น้อง กรอบๆ กิน บางทีก็กินขาหนึ่ง ขาหนึ่งก็ย้านบ่หมดพี่น้อง ก็จ่งเมี้ยน จ่งเมี้ยนอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่ากินบ่หมด <laughs> แล้วก็สิเอาไว้กินมื้ออื่น ມື້ນີ້ຖືວ່າອາກາດທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໜາວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບໍ່ເຢັນບໍ່ໜາວ ຖືວ່າພໍດີຢູ່ອາກາດສ່ຳນີ້. ຈັກໜ້ອຍກໍຊິອາບນ້ຳ ເຮັດກິນແລ້ວກໍອາບນ້ຳ ຕຳຖົ່ວກັບກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ໂທຫາອອໂຕ້ຕື່ມ ຫາລູກຫາເມຍພີ່ນ້ອງ. ອາຫານເຮົາກະປີ້ງໄກ່ທາປາແດກພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອບໆ ມັນໆ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຕຳຫອຍ ແລ້ວກະຕຳຖົ່ວພີ່ນ້ອງ ຕຳຖົ່ວໃສ່ມະກອກພີ່ນ້ອງ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ຫິວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫິວແຮງແລ້ວ. ກາເຟເຮັດເສັ້ນພີ່ນ້ອງ ມື້ເຊົ້າກິນກາເຟຫຼາຍໂພດ ກິນສອງຊອງ ເຊົ້ານີ້ຈົນບໍ່ຢາກເຂົ້າ. ຕຳຖົ່ວກ່ອນແຫຼະ. ຮູ້ສຶກວ່າສັ່ນໆ ສີກເລີຍແບບນີ້ ບໍ່ພັກເລີຍບໍ່ ສີກເອົາ. ຈີ່ຫອຍ. ຮູ້ສຶກວ່າສັ່ນໆ ເນາະ. ເຂົ້າເຢັນ. ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຊິໂທຫາລູກຫາເມຍພີ່ນ້ອງ.
ກໍຊິບໍ່ໝົດດອກພີ່ນ້ອງ ກິນມື້ອື່ນອີກ ມື້ອື່ນເບິດແລ້ວກໍກັບກາເຟພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວວຽກມາແລ້ວກໍມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ກິນ ກິນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຢາກ. ກາເຟມັນເຮັດ ນັ່ງຫຼິ້ນໂທລະສັບເສີຍເລີຍ ໄປເຮັດວຽກຕໍ່ອີກ ເຂົ້າບໍ່ກິນ. ກິນເຂົ້າ. ຈະລອຍຍາມໄປຫຼິ້ນນຳ ຈະລອຍຍາມໄປຫຼິ້ນນຳ ມາກິນເຂົ້າ. ເອົາເງິນໃຫ້ ວ່າຢາກໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ. ເມື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມວຽກ ມີວຽກກໍໄປ ຍາມບໍ່ມີວຽກກໍຖ່າຍຄລິບນຳເມຍນຳຫຍັງລະ ພັກປູໝີ່ໄປ. ວຽກກໍບໍ່ອຶດດອກພີ່ນ້ອງ ທາງເມືອງໃຫຍ່ ຄັນຈະໄປ ໄປມັນກໍໄດ້ໄປຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຍັງຄິດຮອດລູກພີ່ນ້ອງ. ຖ້າລູກຊິໃຫຍ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໄປໃສກໍສະບາຍ ລູກມັນຍັງນ້ອຍ. ເຂົ້າເມືອສະຫວັນກໍມີວຽກໝົດ ຄັນວ່າຊິທ່ຽວເອົາມັນກໍໄກເກີນພີ່ນ້ອງ ປະມານ 30 ກິໂລ. ອົດເອົາຊ່ວງນີ້ ເຮັດຫຍັງກໍ เริ่มแนมได้พี่น้องเลย ปลาตัว หลอดหลอดตาย จุดสั่น มากันหนึ่งเข่าแล้วครับคนทักคนพักก็มีพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปมันกัดชิยาวเกินพี่น้อง ลาไปกันพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง